ผมใช้ประพลวัฒน์ครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจาก jeunesse นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทำให้หน้าเราเปียกชุ่มในน้ำก่อน โอเค หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้ตัวนี้เลยครับ cleanser ครับ ใช้ประมาณ เท่าเม็ดถั่วนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ขยี้ไปให้เป็นฟองนะครับ เป็นฟองอย่างนี้ฮะ ต้นตรง <coughs> หน้าผากนะครับ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จมูกนะครับ แล้วแก้ม นะครับ ครับประมาณนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ล้างน้ำออกนะฮะ โอเคครับผม ปกติผมจะอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าไปด้วย คือก็จะเปิดฝักบัวล้างแล้วก็ค่อยๆลูบฟองออกนะครับ หน้าก็จะสะอาดนะครับ หลังจากนั้นก็ซับให้หมาดๆนะครับ ครับผม เราก็จะตามมาด้วย เซรั่มครับ ปกติผมใช้ก็ประมาณปั๊ม ถึง2ปั๊มนะครับ สไตล์ผมก็จะเริ่มจากนี่ครับ หว่างคิ้วนี่ครับ ผมก็จะลูบขึ้นนะครับ ลูบขึ้น จะสวนทางกับการล้างหน้านะครับ ล้างหน้านี่ก็จะลูบลง แต่นี่จะลูบขึ้นครับ ไล่หน้าผากมาก็จมูกครับ จมูกก็ง่ายๆครับ แล้วก็รอบดวงตาครับ ก็วนอย่างนี้ครับ ปัดขึ้น ประมาณนี้ ฝั่งนี้ครับ ก็ลูบขึ้นนี้ครับ แล้วก็ทาแก้มก็วนอย่างนี้ครับ เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ร่องแก้มครับ ลูบเบาๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ ลูบรุนแรงไป แล้วก็ใต้คาง ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ผมก็จะปล่อยให้เซรั่มซึมเข้าสู่ผิว แล้วก็พอซึมเสร็จปุ๊บผมก็ จะใช้ ก็คือตอนนี้กลางคืนผมก็จะใช้ Night Repair ครับ นี่ฮะ Night Repair ส่วนกลางวันเราก็จะใช้ Day ครับผม อย่าง Night Repair ผมก็จะใช้อยู่ประมาณ เท่านี้ครับไม่เยอะเท่าไหร่ปกติจะมีช้อนนะครับแต่นี้ผมใช้นิ้วเลยครับ ผมก็แต้มอย่างนี้นะครับตามสไตล์ของคนวัดนี่แหละครับ แต้มเป็นจุดๆประมาณนี้ครับ ผมก็ลูบขึ้น ก็ลูบเหมือนเซรั่มแหละครับ ใต้คางครับก็เบาๆครับ สำหรับบางคนที่มีจุดด่างดำรอยสิวหรือสิวอักเสบ ก็อาจจะใช้ เดย์แต้มเฉพาะจุดนะครับอย่างผมก็จะมีร่องรอยสิวนิดหน่อยครับตรงนี้ผมก็จะ เน้นไปนิดนึงตรงนี้ก็เป็นรอยสิวอย่างนี้เป็นต้น ก็แต้มไปเลยครับแต้มไปเลย นี่ตอนนี้ผมก็จะมีเนี่ยสิวเม็ดนึงผมก็แต้มเนี่ย ผมก็ปล่อยให้เขาซึมอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนง่ายๆนะครับ ทวนอีกทีนะครับนี่เลยครับ ล้างหน้าครับตัวล้างหน้า ขาดไม่ได้คือนี่เลยเซรั่มครับตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็นกลางคืนก็ต้องเป็น Night Repair ส่วนกลางวันก็เป็น Day Cream ครับครีมทั้ง4ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นครีมเทพเลยก็ว่าได้นะครับ สามารถทำให้คนอายุ 42 ปีแบบผมเนี่ย ดูหน้าเด็กและอ่อนเยาว์ลงผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะ ว่าไหมครับ <laughs> ลองพิสูจน์นะครับเริ่มพิสูจน์ได้เลยนะครับกับตัวคุณเองครับขอบคุณครับ